แบบนี้แหละไม่ต้องหนี
เฮ้ยเฮียอะไรกูยังไม่ได้ setting เลย
จะที่อะไร
ใครเขา setting กันวะถามจริง
ก็มันก็ใส่กันเลยกูสุ่มได้อยู่กับมันตัวแรกเลย
แล้วทำไมเกมกูมันขี้อย่างงี้วะเนี่ย
วิ่ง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 จอกจอกจอกวิ่งกันลิกิ้วแตว
กูกูเพิ่งเข้าเกมเนี่ยที่ออกบุ้ยกูหน่อยเล่นไงวะ
นกพวกกรุงมันจุกมันลิก ติ๊ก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 
แล้วเรื่องหาพ่อหาแม่มึงเหรอแม่มึงตายเหรอ
มึงบอกพี่ออกพี่ออกคือมาฟันเฉยเลย
อย่าลืมหาพ่อหาแม่มึงไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนโก
เดี๋ยวนะคลิกซ้าย right attack คลิกขวา heavy โอเค
ใช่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 
อุ้ย หลบไงวะโอเค เอ้ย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  stun lock เหรอเฮ้ย เกียนเกียนเกียน
เย็นเย็นเย็น
เยอะเยอะตีมาตีมา ตีมาอีก เออเฮีย
อ่ะ เอเชียด
ไอ้เหี้ยทีกับไอ้เหี้ยอุ้มอ่ะไม่ลุมไอ้สัตว์ทีกับกูอะลุม ไอ้เหี้ยเป็นที่อะไรมากมาก
ไม่ ไม่
ไอ้สัตว์
ก็ก็คือเหลือเยี่ยอุ้มอ่ะกูรู้ไอ้โตมันเอาอยู่
แล้วทำไมกูฟันมันไม่โดนวะดาบกูตั้งยาวดาบกูตั้งยาวตัวมันเบ้อเร่อเลยเหี้ยกูฟันมันไม่โดน
เอาอะไรวะแค่นี้เองเหรอ
สามวิน
น้อยยังไม่มันเลย
โอ้ไอ้เหี้ยมึงอ่ะตัวดีเลยสัตว์ตายก่อนอย่าพูดมากไอ้ควาย
มึงก็ฆ่าใครไม่ได้อย่ามาพูด
สัตว์ก็โดนมันลุมอย่างนี้ไงเจ็ดแม่มึงอยู่ฝั่งตรงข้ามโดนมึงโดนโกไอ้สัตว์ตัวกูเก็บตัวเลยไว้เล่นกับมึงอยู่แล้วมึงโดนแน่กูจับฝั่งได้ฝั่งมันอีกแน่เลยไอ้เหี้ยอุ้มเนี่ย
ฮ่าโคตรสวย
ไอ้กูจะไอ้อุ้มก่อนวะ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยตายซะไอ้ต้น เจี๊ยเหี้ยอุ้มไอ้สัตว์แต่กูซ้ำศพแม่งเลยเหี้ย
คุย
กูแค้นไม่ได้แค้นไอ้ตอยแค้นไอ้อุ้มตัวเดียวเลย
เฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูขอไอ้
อุ้ม
ก็กำลังจะขอไอ้ตัวขวาเลย
มันตีเร็วจังวะเฮ้ยกูเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อกี้เลยแม่งไม่ให้กูซ้อมเลยเฮียเข้ามากระทืบกูอย่างเดียวเลยเฮียพวกมึงนี่มึงแพ้แล้วโตมีกูอยู่ดีมะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้โตเก่งจะตายแต่ตัวกูกับพี่ออกมาตัวปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ยแค่แทงแทงให้เลื่อนรถแล้วก็รอตายอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวไม่ฟันนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟันนะเดี๋ยว
ตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่จะไปไหน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแทงตูด
เชี่ยอะไรอ่ะ
หลบหลบยังไงให้โดนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะโต
เอาเอาเลือดหมดตัวตาย
โอ
โดน้แทงตาย
กูต่อยแต่หน้า
คือตัว
จอกวิ่ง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 ตะลิติแตว
ยึดไม่แล้วกูไม่ได้เล่นเกมเฮี้ยนี่มาตั้งสามปีอ่ะ
กูก็เหมือนกันอย่าพูดมากขอร้องอย่าอ้าง
อย่าบ้าขอร้อง Headshot
เฮ้ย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 อ่อนอ่อนได้นิดนึงอ่อนได้นิดนึง
วิ่ง วิ่งปักปืน วิ่ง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 
วิ่ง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 ้
เฮ ย
หวนหวนหวน
อะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเมามันเมาอ่ะเฮ้ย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 โตโตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูกลัว จุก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 
ชนชนจิ้มจิ้มจิ้ม
เชี่ยเดียว
เอ้า
เลือดไหล
แล้วแตก
ติดเลือดติดเลือด
ตาย
ตาย เออ หนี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 กว่าหนีดีกว่า
เออ
อ่ะอย่างนี้มันก็จะหนีจริงเหรอน้องเจอ
โอ้ยโอ้ย
วิ่งตัดหน้าด้วยนะ กูตายเฮ้ยเดี๋ยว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 มันจะร้องไม่เสร็จ
มาแล้ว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  โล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 ต้องกันโลต้องกัน เฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่ามาดีดิ เอ้ยเอ้ยเจ็บจังเจ็บจังเอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
กูชนะ อ่ะ
แต่กูจะลั่งเราไอ้ควาย
โคตรไร้ประโยชน์
เออเออเออคือปีกไอ้โตเอ้ยเอ้ยเอ้ยไต่ไต่ หมุนหมุน
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
ลูกลูกกะหรี่
เตะเตะ
ไปละ
โอ้โตกูจะตายโต
ไอเหี้ยสองวินกูล้วนๆ
ตาย
ไอเดลดูซัมติง
ไอ้โตติดเล่นด้วยนะ
อ่ะ
เอืออะไรเลยอ่ะ
มันใส่ตูดไอ้เหี้ย
อย่างน้อยก็ไม่แพ้เกมศูนย์วะ
ไอ้แล้วมันหยิบตัวเดิมไม่ใช่โจรผ้าเหลืองไงสัส เออเฮียปัญญาอ่อนดีวะ
อุ้ย เออ
ชนะแบบ stamina หมดด้วยกูอะ
อะไรวะเอ้ามันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอว เชี่ย
คุยอะไรอ่ะ
ตีกระเด้งตีกระเด้งตีกระเด้ง
คุย คุย
ไอ้แทงข้างหลังแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
เฮ้ยเฮ้ยโตช่วยกูด้วยโต
โต๊ะโต๊ะปล่อยโต๊ะโต๊ะไอ้โต๊ะปล่อย
โต คุย
วายก็ขาดเลยก็หลุนก็หลุนเลยโจรว่าเหลืองกูหัวขาดไปแล้ว
ตัดหัวมึงไง
ตัวตัวมีประโยชน์หน่อย
เงียบปากไปเลยเหี้ย
เอ้า ไม่จ้า
อ่ะ ไอ้เหี้ยลูกกะหรี่ชิบหายเลยสัตว์มึงแดนมึงแดนเป็นเจ็ตเลยเหี้ย หุ้ยหุ้ย
กูทางที่ไป
หุ้ยอุตังอินาโม
เฮ้ยผู้หนังหมีหีหมา เฮ้ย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 อย่าแก้เฮ้ยมันเรียนรู้มันเรียนรู้มันเรียนรู้ มันเรียนรู้มันเรียนรู้เฮ้ยมันเรียนรู้
โอ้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  ปอมจะโดนมันฆ่านะ เออ
เออโอ้โหไม่น่าง้างเลย
เออ
ช้างกูไอ้ควาย
ไม่หลุมนะมึงเสร็จมันไปแล้ว
เศษเหี้ยอะไรกูยังตีมันไม่ทันตายเลยควาย
ตายไปแล้วของกูกูเห็นล้มไปแล้วล้มไปแล้วแล้วกูวิ่งใส่เลย
ไอ้เหี้ยอย่างหนังหมาเลยไอ้สัตว์เล่นเกมไหนอะกูเหลี่ยมกูทุกตัวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเหลี่ยมเลยเอ็ดแว่
ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ กูจะแม่ระยะตีมึงอย่างยาวไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ย จิ้มจิ้มจิ้ม
คนตีนเลยไอ้ยี่นี่คนตีน
เออ
จิ้มจิ้มจิ้ม
ว้าย
ปอมสแตมิน่า
ก็จะไม่ได้หมด
เฮ้ย
ไอเดียว
โอ้
ก็ใช่ตัวไอ้เหี้ยนี่ที่ไรแต่ไม่ได้ชอบหมดทุกทีเลยไอ้สัตว์ กูตายกูตายแล้ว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 
ไอ้เหี้ย ไม่พวกคนจีนมันหลบเก่งจังวะฮะฮะฮะไอ้เหี้ยมิน่าทำไม ซี พี ยู ชอบหลุดเข้าสนามบินไอ้เหี้ย
ยังพูดไม่จบเลย อยากเหลือเกินเหี้ยโอเค ลูกกะหรี่ โอ้พี่ปอม พี่ปอม
ไอ้เหี้ยมา
อ้อ
เอา
ไอ้เชี่ยโต สวยน้อง
เอ้ย
ชัยชนะแรกของไอเดล
กูหาตัวที่มันวิ่งผ่านกล้องแล้วมันไม่ตายเมื่อกี้นะ
กูแม่งเลือดจะหยดตายอยู่แล้วพี่
ตลกละ
ไอ้เหี้ยที่ที่
มึงตลกกับกูละ
ที่
พวกมึงตลกกับกูละ
หากาก เฮ้ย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 อ้า พ่อมึง
อะไรอะเดี๋ยวโอ้ยเขามาเป็นคือ
ในตัวที่นี่กูสู้ยิงสู้ยังยากอยู่ด้วย
เอ้ยมึงสู้ไม่เป็นเอง
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้นะนะ
เดี๋ยวก็รู้
เกี่ยอะไรเขาว่าเดี๋ยวก็รู้ของมันเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยมี cancel animation ด้วยเฮียอะไรอ่ะ ก็ตึนตีเลยแล้ว
ไม่ไม่มันไอ้ดาบสุดท้ายที่มันหน่วงๆใช่ป่ะ
แอนิเมชันมันกระชากอ่ะ
แต่แหละความลับของตัวมันไม่
ก็คนตีเลยเฮีย โอ้
วิ่งหนีเฮีย วิ่ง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 
เออ เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยเอาอีกแล้ว อะไรอ่ะโอ้ เดี๋ยวมึงกวนตีนอ่ะ
ง้างง้างจะดาบบนเปล่ากูดาบล่าง
อย่างเงี้ย
เฮ้ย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  ตายไวจัง
ในสงครามอ่ะมันไม่มีศักดิ์ศรีหรอกนะ
โอเคศึกลูกกะหรี่นี่เอง
ตึก แอล เค อาร์
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเมื่อกี้
เออ
ดาบไก่กาไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
มึงจะเดี๋ยวไปหามันหาพ่อมึงเหรอฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Double kill
โอ้ยตุงปิว
อุ้ย
มาละ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโตโตโตเจอกูด้วยโต
เจ๊เอ้ยหลุดหลุด
ทำไมถึงเอา ทำไม
มึงจะไปไหน
เกมหลุดเกมหลุด
ทำไมถึงเอาแต่ยืนมองล่ะครับ
หลุดหลุดไล่ไล่ตัวหลุดไล่ตัวหลุดไล่ตัวหลุด
เกมหลุดเกมหลุด หลุดเกมหลุด
ไล่ตัวหลุดไล่ตัวหลุดพี่ออกไล่ตัวหลุดไล่ตัวหลุด
ทำไมถึงเอาแต่ยืนมองล่ะครับ
เอาเลย
ไล่ตัวหลุดไล่ตัวหลุด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตีไงเหี้ยตายได้ควาย
อื้อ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 
กูกูตีมันมาเยอะมากโตฆ่าไม่ได้
เนี่ยสิ่งนี่เหรอสิ่งที่เรียกว่าตีไปเยอะเรื่องมันจะเกือบเต็มอยู่เลย
ไอโจเก็บไปห้าตัวไอสัตว์มันเล่นไปตัวเดียวโจรผ้าเหลืองไอสัตว์
โจรห้าร้อย
เธอมักจะถามฉันเป็นประจำว่าหำฉันใหญ่แค่ไหน
ไก่จริงด้วย
ไอ้ยาอิวสลิก
อีใหญ่เท่าฟ้าหรือมหาสมุทร
อันนี้โตสลิก
ตายแก้วอ่ะตายแก้วอ่ะตายแก้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูได้ไอโอมไปครบแล้วมึงดูไอโตดิไอโตเขาแบกเลยพี่อ๋อง
เออดิ
กันเราต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กระโดดเลย
ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว
อุ้ย
เอาวะเอาวะตัวที่ไอเดียวแพ้ทางมากที่สุด เฮ้ยเอาวะเฮ้ยพี่ดินวะเฮ้ย
เยอะ
เหี้ยเฮ้ยเอาวะ
ยังเอายังเอา
ไออุ้มเอาไปสองอ่ะเอ้ยเอ้ยไออุ้มอยู่ดีๆก็ตึงเฉยเลย
เอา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 
โอ้ยพี่ตัวไปตัว
โอ้ย
ไออุ้มเราว่างตัวนี้
โลโบมึงอะมึงทำอะไรอ่ะค่าหนึ่งตัวมึงทำอะไรอ่ะ
ได้ได้ชีวิต
เจ๋งแล้วปากหมาได้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกูโดนแน่ โมฮะฮะโมฮะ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  โอ้ยหุยหุยหุย
หุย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  หุยโอ้ยทำไมหลบนั้นกูสวยนะ ไอ้สัส
ทำไมมันแดนหลายรอบจังวะมันเริ่มเป็นแล้วมันเริ่มเป็นแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊จังอะ เออ
เออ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 
เออ เออเออ
ตัวมันเป็นตัวแดดอยู่แล้วด้วยนะไอ้เหี้ย
เออ เออเออเออ
เฮ้ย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 แล้วทำไมอุ้มมันหลบได้ขนาดนั้นวะนั่นน่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลย
ไอ้แล้วค่อยดูนะถ้ามันลงคลิปเว้ยมันจะตัดฉากที่มันฆ่ากูได้อย่างเดียวเว้ย
อุ้ยอุ้ยจะหลบเร็วไปอุ้ยอุ้ยเขาชนะกูแล้ว
พี่ข่าวจะทำกูแล้วกูจะทำมันได้เยอะเลยควายอย่าพูดเยอะ พี่ออกมึงยืนอยู่เฉยๆอะไรก็ได้นะเดี๋ยวกูซัดมันเอง
เฮ้ยเฮียอะไรวะไม่เอาหมาหมูดิเฮ้ย
กูจะโดนพี่ออกฆ่าตายไอ้สัส
เฮ้ยเฮีย stamina หมด stamina หมดอ้า
กรอบเลยกรอบกรอบเลยพี่น้องวันเนี้ย
อยู่ดีกูก็หน้ามืด
ดาวมืดตามวัวใครจะเป็นลม
เฮ้ยอีตัว
ทีทีไก่เฮียเดียวนะไอสัตว์ไม่รัวนะ
ก็ไม่รู้ว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วยไงผมเพิ่งรู้เนี่ย
stamina หมดแล้ว
ไอ
เหี้ย
น้อง
เฮียใส่
ทำอย่าง
ใส่ ทำใส่กูนี่แบบ
ต่อต่อต่อ
จักจัก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
จัก
ไม่งล้มอ่ะ สู้ไม่ได้ก็ล้มดิวะพวกหมาหมู
อะไรอ่ะมึงเหลือคนเดียวต่างหากอีกกูจะได้อุ้มแล้วก็ไปดีกว่าฮ่าล้างแค้นไม่ได้ฮ่ามึงล้างแค้นกูไม่ได้
ไอ้เหี้ย
กะหรี่เลย
แค้นแล้วสิแค้นแค้น
ไอ้เหี้ย มึงแม่งลูกกะหรี่ชิบหายเลย
แค้นแค้นแค้นล้างแค้นกูไม่ได้แค้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล้างแค้นกูไม่ได้แค้นแค้นแค้น
เหี้ยไม่อยู่ไม่อยู่บ้านตั้งนานนี่แบบ เอฟเฟกต์ยิ่งเยอะขึ้นเนาะ